ถ้าเราไม่พอใจสามีเราทำยังไงคะ
เราก็ยิ้มค่ะ <laughs> เราก็ยิ้มค่ะ จากที่ด่าเก่งๆก็ไม่ด่านะคะ
เดี๋ยวน่าจะพาไปพูดคุยกับพนักงานสวนแต่ละท่านนะคะ พี่จาม อันนี้พี่จาม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่จามคะ ตั้งแต่มาทำงานที่สวนเพชรนาถค่ะ พี่จามมีสุขภาพกายใจจิตเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จากที่อ่าเข้ามาทำงานที่สวนนะคะ พี่จำก็ใจเย็นขึ้นอ่าแบบเหมือนแค่ว่าเมื่อก่อนนะเป็นคนใจร้อนใช่ไหมคะแต่ว่าที่สวนเนี่ยทำให้พี่จำใจเย็นแบบเย็นเลยแบบเนี้ยค่ะปลูกผักก็แบบว่ามีความสุขอารมณ์ดีหัวเราะได้ทุกๆวันค่ะ
แล้วที่นี่สอนอะไรบ้างคะ
อ่าสอนเรื่องอ่าตอนเช้ามาให้แบบว่าทำจิตใจแบบเดินปานทำอ่าทำอารมณ์ตัวเองแบบว่าให้ดีให้เหมือนกับว่าเราปลูกผักคือธรรมชาติจริงๆอะค่ะที่นี่ค่ะ
ถ้าเราไม่พอใจสามีเราทำยังไงคะ
เราก็ยิ้มค่ะ <laughs> เราก็ยิ้มค่ะ จากที่ด่าเก่งๆก็ไม่ด่านะคะ